สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่กับน้องโคล่า ชื่อน่ารักมากนะคะวันนี้ส่งมอบแล้ว
<chuckles>
เป็นระยะเวลา 5 เดือนนิดๆเองนะ
ใช่ไวมากค่ะ
จริง อันเนี้ยปกติแล้วอะพี่จะทำอยู่ราวๆเราถ้าเราจะเอาปลอดภัยเราอะ
<chuckles>
ปลอดภัยช่างอะค่ะ พี่จะทำอยู่ที่ราวๆ6 เดือนถึง 8 เดือนประมาณนี้ แต่อันเนี้ยคือแบบว่า นี่ไง นี่ไงหลักฐานว่าทำไมเราถึงต้องปั่นงานจบจนส่งมอบอันเนี้ยหนูประทับใจไหมคะ
ใช่ <chuckles> ประทับใจค่ะได้บ้านที่แบบว่าสวยแล้วก็หลังใหญ่ ได้หลายฟังก์ชันถูกใจค่ะตรงปกค่ะ
แล้วก็มันลงตัวนะ
ใช่ค่ะ
คือเราออกแบบสำหรับเขาอะแล้วที่สำคัญนะ บอกตรงๆว่าบ้านหลังเนี้ย คือเราคุยกันแค่คืนเดียว ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
เออ
ตกลงไวมาก <chuckles>
เราคุยกันแค่คืนเดียวอีกวันหนึ่งเรียกสำรวจ
ใช่ค่ะ
สำรวจเสร็จปุ๊บออกแบบเลย
ใช่ค่ะ
มัดจำเลย ออกแบบเสร็จปุ๊บแล้วหลังเนี้ยปกติทางฝ่ายแบบของเราอ่ะก็จะมีระยะเวลาคำนวณอยู่ราวๆ30 ถึง 45 วัน อันเนี้ยออกแบบ 7 วัน
งานรีบ <chuckles> งานรีบ <chuckles>
เอองานรีบแต่ไม่หยาบนะจ๊ะอันเนี้ยคือเราใส่ใจ่ทุกงานจริงๆนะคะ
อืมใช ใช่ค่ะ
ทีเนี้ย น้องโคล่าเจอ RM มาจากไหน
หนูเจอที่ช่องทาง TikTok ค่ะ
อ่า
ใช่หนูเข้าไปใน TikTok แล้วหนูก็ไปค้นหาว่าแบบว่ามีที่ไหนเขารับทำแถวฝั่งอันนี้
แม่น้ำค
ใชู่ค่ะฝั่งแม่น้ำคูบ้างแบบว่าในละแวกระยองอะไรแบบนี้ค่ะหนูก็เลยเห็นที่นี่แหละค่ะหนูเลยเห็นที่นี่ที่แรกเลยแล้วหนูก็เลยเข้าไปดูเข้าไปส่อง
อืม อืม ก็คือไม่คุยกับใครเลย
ใช่ค่ะเข้าไปหาหลายที่แต่ว่าเขาก็แบบว่าอยู่ไกลค่ะเขาไม่รับทำหนูก็เลยแบบหาอีกมันก็มีอีกใกล้ๆแต่ว่าก็ดูอันนี้โอเคสุดหนูก็เลย
อ๋อ อืมทำไมถึงรู้สึกว่าโอเคสุด
อืมบ้านก็สวยออกแบบก็สวยก็
อืม
ลองคุยดูก่อนเพราะว่าแบบก็ดูแบบ
ค่ะ
ออกแบบก็ถูกใจค่ะ
ค่ะ เพราะว่าคือก่อนที่เจ้าของบ้านจะตัดสินใจที่จะทำอะไรอย่างเงี้ย เจ้าของบ้านต้องทำการบ้านมาพอสมควรแล้วแหละ
ใช่ค่ะ
ถึงจะเลือกใครสักคนหนึ่งอย่างเงี้ย แล้วทำไมถึงเลือกพี่อ่ะ ทำไมถึงเลือก RM
มันมีอะไรสักอย่างจูนกันนะเนี่ย
เอ อพรหมลิขิต
<chuckles> ใช่ที่ทำให้เราต้องเจอกัน
เออ ใช่ค่ะ คือแฟนน้องก็บอกอยู่ว่าน่าจะเป็นพรหมลิขิตเพราะว่าพอเราได้คุยกันแล้วเราแบบว่า
ใช่ ใช่ ลงล็อกเลย
เออ คลิกเลย
แมทเลย
<chuckles>
ได้เลย
ทีนี้หนูอ่ะอยากจะบอกใครสักคนหนึ่งไหมที่กำลังอยากจะสร้างบ้านถึงเรื่องการเลือกช่างหรือเลือกแบบเลือกอะไรแบบเนี้ยค่ะ
สิ่งแรกที่หนูแบบว่าคิดจะสร้างบ้านตอนแรกหนูคิดว่าแบบจะสร้างแบบเป็นคนที่แบบว่าเขาแบบก่อสร้างทั่วไปที่แบบว่าไม่ใช่บริษัทแต่หนูคิดว่าเอาเป็นบริษัทน่าจะดีกว่าเพราะว่าเขามีการันตีมีทั้งประกันหลังจากทำเสร็จใช่ไหมคะแล้วก็บ้านก็สวยมีระยะเวลาประกันให้เราได้แบบว่านานๆเนาะหนูก็ คิดว่าดูไว้อันนี้ก็น่าจะเป็นอย่างแรกที่ต้องคิดเพราะว่า ถ้าเอาช่างแบบว่าปกติมาอย่างเงี้ยค่ะกลัวเขาทำแล้วเขาแบบว่าไม่มีประกันอย่างนี้กลัวเขาแบบทำไม่สวยแล้วเราก็แบบว่าไม่โอเคเราก็จะได้เปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะถ้าเป็นอย่างนั้นแต่ว่าอันนี้เขามีงวดงานที่ดีแล้วก็แบบว่าจัดแจงทุกอย่างได้ดีหมดดูว่าคลิกและ เลิศ
อืม
คือแบบว่าทำงานไวคุยงาน <laughs> คุยงานก็แบบว่าโอประสานงานดีค่ะหนูก็เลย
เออ
ลองสักตั้งในรีวิวใน TikTok ก็ เลิศค่ะหนูก็เลยลองดูใช่เลิศเลยแหละ
เลิศเลยแหละ ทีเนี้ยมันคนไทยไว้ใจกันเกินเออ
ใช่ <laughs> ไว้ใจเกิน
แล้วแบบเจ้าของบ้านอ่ะเจ้าของบ้านไม่ต้องไปไหนเลยนะแม้กระทั่งการเลือกของเลือกกระเบื้องเลือกแบบว่าสุขภัณฑ์บานประตูอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
คือบริษัทเลือกให้ทั้งหมดเลยเพียงแต่ว่าเราก็จะส่ง confirm ว่าแบบนี้โอเคไหมอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ประทับใจอยู่เนาะ
ใช่ค่ะไม่ต้องเพราะว่าหนูท้องด้วยไงหนูก็ไม่สะดวกไปเนาะ
ไม่แล้ว ใช่
ให้แบบว่าทีมงานเขาก็ถ่ายรูปมาถามอันนี้ได้ไหมครับนี้ได้ไหมครับโอเคหนูก็ประทับใจค่ะเพราะว่าไม่ต้องให้เราแบบว่าเดินทางไปเนาะหนูก็เดินทางไม่ค่อยไหว
อืม อืม
ลำบากค่ะเดินทางลำบาก
ทีมงานมีการแนะนำอะไรด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ถามอะไรนี่คือตอบปุ๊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 บต้องการอะไรก็คือทำปุ๊บปุ๊บปุ๊บเร็วมากค่ะ
อืมมีอะไรอยากจะบอกพี่ไหมอยากจะบอก RM ไหม
RM เหรอคะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะที่แบบว่าทำให้บ้านแบบว่าสวย
เออขนลุก ขนลุกเอาจริงๆเออ
<laughs> ก็แบบว่าขอบคุณประทับใจค่ะที่แบบว่า ทำบ้านออกมาได้สวยมากแล้วก็แบบว่าไม่มีแบบข้อบกพร่องตรงไหนเลย
อืม
ประทับใจทุกอย่างเลยค่ะห้องน้ำก็สวยอะไรก็สวยบ้านก็สวยไปหมดออกแบบได้เข้ากัน
ค่ะ อืม
match ลุคเวอร์
อืมใช่ไหมแล้วลูกได้อยู่บ้านใหม่ด้วยอ่า
ใช่ค่ะ ใช่ คลอดเดือนหน้าแล้วค่ะ
ใช่นั่นแหละคำว่าคลอดเดือนหน้านั่นแหละทีมงานนี่แบบว่า
ใช่ ต้องเลยต้องรีบเลย
อยู่ไม่ได้ละ อยู่ไม่สุขเลยต้องยังไงก็ต้องทันยังไงก็ต้องทันพี่ก็อยากจะสอบถามเหมือนกันนะว่าอย่างบริษัทพี่อย่างเงี้ยเวลาเบิกเงินเบิกอะไรอย่างเงี้ยพี่มีการเบิกเงินแบบมั่วซั่วไหมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ <laughs> อ๋อ ไม่มีเลย ไม่มีการเบิกเงินมั่วซั่วเลยคือก็จะเป็นตามงวดงานงวดงานไปแต่แฟนหนูนี่คือตุ้มตุ้มตุ้มทีเดียวอันนั้นรีบ <laughs> ยัดเยียดมาก <laughs> ใช
เออจ้องจะจ่ายอย่างเดียวเลยยัดเยียดอ่ะ เออยัดเยียด ให้เอาตังค์เอาไปก่อนไหม
่ ใช่ค่ะ งวดงานงวดงานแรกยังทำไปถึงไม่เท่าไหร่จ่ายงวดสองได้หรือยังครับรีบมาก
ใช่ใช่อืม
คนนี้คือรีบสุด
ใช่ค่ะคือแบบคือเขาก็อยากจะให้แบบว่าให้มันทันเออเราก็เลยต้องแบบว่าเออถ้าลูกค้าไว้ใจเราขนาดเนี้ยเรายิ่งต้องทำให้ดีไงอืมแล้วมันจบออกมาแล้วลงตัวพี่โอเคแล้วเจ้าของบ้านประทับใจแบบคนท้องไม่โกหกเด้อ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช
<laughs> เอ่ อ เออเจ้าของบ้านประทับใจทีมงานก็ภูมิใจ วันนี้ก็หอมปากหอมคอเดี๋ยวน้องปวดขาเนาะใกล้คลอดแล้วคลอดเดือนหน้า
ค่ะ
อืม
ก็เริ่มแล้วเริ่มปวดตูดปวดตัวไปหมดแล้ว <laughs> นอนก็โอดก็โอย
นั่นเห็นไหม อืม ค่ะวันนี้ก็หอมปากหอมคอขอบคุณมากๆเลยนะคะอุตส่าห์ให้สัมภาษณ์สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ